วันนี้พามาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณปางประทานพรสำเร็จทันใจที่วัดคันธารามเชียงใหม่นะคะ ซึ่งด้านนี้จะเป็นหน้าวัด ซึ่งวัดจะมีสโลแกนว่าเป็นวัด สี่จี ม่วนแต้นะคะ เมื่อเข้ามาทางด้านหน้าวัดก็จะมีระฆังหลายร้อยลูกนะคะ ให้เราได้ตีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาบูชาพุทธชุดทำบุญของที่วัดชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะมีน้ำมันแล้วก็ธูปแล้วก็ปิดทองแล้วก็มีธูปเสี่ยงทาย ตอนแรกเราก็มาจุดธูปนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรอขึ้นไปปิดทอง เอ่อ ปิดทอง ปิดทองของท้าวเวสสุวรรณนะคะ โดยจะปิดตามลำดับนะคะ องค์ท้าว องค์หน้ายักษ์ก่อน แล้วก็เป็นองค์หน้าเทพ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นองค์ที่เป็นปางประทานพรสำเร็จทันใจ ซึ่งเป็นองค์ตรงกลางที่มีสีเหลืองทองนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ เพื่อดูเลขของเราเป็นจุดรับโชคนะคะ
น่าจะสองนะ